โอเคอะมาดูทีเนี้ยการ จะใช้ยาทุกชนิด นะคะใช้สมุนไพรทุกชนิดเราต้องเอามาเข้าลดยา มันสำคัญถ้าเราเราใช้ยาเดี่ยวๆไม่เกิดประโยชน์นะคะมันก็จะไปแค่ทางเดียวเอาสมมติเราใช้รสเปรี้ยวรสเดียว รสเปรี้ยวแก้อะไรคะ เสมหะ แล้วถ้าเกิดในร่างกายของเราเสมหะน้อยล่ะ เป็นไง
มันก็จะไม่อยู่ ไม่ได้แห้ง แห้งไปเลยเลย
มัน มันก็นานแล้วมันก็หมดเลยแล้วมันก็เผาเสมหะเราแห้งเข้าไปในผิวหนังเราก็กลายเป็นคน
กังไปเลยยึดไป
ไอแห้งตัวเหลืองเพราะว่ามันติดอยู่ในหน้าอกเราหรือติดอยู่ในร่างกายเราใช่ไหม คนที่กินเปรี้ยวทุกวันทุกวันแต่ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงกินเปรี้ยวทุกวัน เพราะมันกินแล้วมันสดชื่นมันมันรู้สึกว่า มันร่างกายมันมีกระปี้กระเป๋าแต่แท้ๆที่จริงก็คือมันต้องการให้เราสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่แต่ว่าเราไม่รู้เราก็ไปกินกินทับถมทับถมไปมูกก็ยิ่งผลิตขึ้นมาเยอะๆพอมูกมันเยอะปุ๊บ เป็นไงเสมหะที่ดีของเราเป็นอะไร เป็นเสมหะที่ไปผสมกับอะไร เสมหะที่ไม่ดีเมื่อไหร่มันผสมกับอะไร อะไรนะ อ่าเสมหะโลหิตอะไรอีก ก่อนที่เราจะเป็นโรคท้องมารน่ะเป็นอะไรนะ มีอะไรบ้างอืม มีน้ำเหลืองเสีย น้ำเลือดเสีย อะไรเสียอีก มีน้ำเหลืองนะคะ น้ำเหลืองของเราก็ทำไมน้ำเหลืองถึงเสียเพราะว่าภูมิคุ้มกันเราต่ำเรากินเปรี้ยวมากๆม้ามเราเป็นไงคะ กินเปรี้ยวมากม้ามเป็นไง ผลิตอะไรไม่ทัน มันมากเกินไปไม่ใช่ไม่ทันมันมากผลิตมากผลิตมากแล้วน้ำมันไปเลี้ยงไม่พอน้ำดีที่ผลิตออกมามันก็เลยกลายเป็นกรด อ้าวลองเคยชิมน้ำดีของตัวเองเคยชิมดีวัวดีอะไรไหมรสชาติเป็นไง
ผม
ขมขมอย่างเดียวเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่
ผมแบบขมหวานเปรี้ยว
ไม่กิน ไม่กินเขาเป็นว่าผม
ใคร
และ
เออ
ว่า
อันนั้นตอนที่เราอ้วกนั่นคือเราน้ำดีเรามีปัญหาไปแล้วมันผสมกับเลือดผสมกับเสมหะไปแล้วแต่ว่าน้ำเคยกินดีดีสัตว์ไหม
ไม่เคย หวาน เคยจะกินของไก่อ่ะ ที่ว่ามันอยู่กระตับแล้วมันมันโดนนิดนึงมันก็ขม
อืมเราเคยไหม ขมมากไหมอ่ะ
ขมปีเลยคายคายเลยแหละ
ขมนัวขมนัว
มันขมอร่อยนะ
ขมนัวๆน่ะคันบ่ได้บีนี่
ไม่รู้เหมือนกัน ที่มันติดกระตับอ่ะเวลาที่มันแตก
คันบ่ได้บีนี่บ่เอาเลยล่ะ
ใช่
เออต้องเอาบีบ่เอา
มันขมแล้วครูรู้สึกเหมือนเม็ดเม็ดที่พี่โอเอามาน่ะเลยแหละดีสัตว์นะเออ
นี่คือมีสารอาหาร
เหมือนเม็ดของมะนาวผีเลยแต่มันแค่ไม่แรงเท่านั้นมันจะแต่มันจะขมนำขมไปเสร็จมันจะหวานนิดๆแล้วมันก็ซ่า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 นี่เหมือนมันมีหอมน้ำมันหอมระเหยอยู่ข้างในอ่ะ นี่ไม่เราไม่เคยสังเกตมากกว่าเขาว่า
ด้วยใช่ใช่
ไม่เคยกินเลย ไม่กินของพวกนี้เลย
ครูมานี่ครั้งแรกพ่อพี่ปิ่นให้ครูกินดีหมี อาจารย์นั่นแหละให้
ช้ำใน
เพราะว่าข้างในครูมัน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 แย่ไปหมดแล้วอาจารย์ก็เลยให้กินกินไปเสร็จอาจารย์ว่ามีรสอะไรบอกทำไมมันหวานนะพ่อว่างั้น ทั้งทั้งที่ขมมากนะคนอื่นกินนี่หลับหูหลับตาเลยขมปีเลยแต่ครูกินแล้วครูหวาน อาจารย์บอก
สาเหตุที่หวานเพราะ
ก็ระบบน้ำดีครูมันพิการไปแล้ว มันต้องสร้าง reset ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ทีนี้พอระบบลดลดของการย่อยน้ำดีของเราหรือลดการผลิตน้ำดีของเรามันเพี้ยนไปแล้วเนี่ยเกิดจาก เรากินหวานมานาน กินอะไรก็ชอบเติมหวาน กับกินจืดมานาน
หวานแต่ว่าไม่ได้เติมเปรี้ยว
ใช่คือ
ไม่ได้ครบรสชอบไหม
คือ อ่าสมมติว่าทำซุปมาเงี้ยครูจะเดินไปครัวขอน้ำตาลแม่เอาใส่ช้อนหนึ่ง เราก็กินมันหวานรสชาติของกับข้าวครูจะมันหวานไม่มีเปรี้ยวครูไม่กินเปรี้ยวเลยนะคะ เกิดมาไม่ชอบกินเปรี้ยว กินแล้วมัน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 ไม่ถอกไม่ไม่ไม่ถูกกับโลกของเราเราจะไอออกมากินปุ๊บก็จะไอออกมาไอออกมาคือที่แท้คือมันขับเสมหะออกจากปอดเรานั่นแหละแต่เราไม่รู้ไงใช่ไหม พอกินไปปุ๊บมันก็เอาอีกแล้ว เป็นก้อนออกมาเลยเออก็ออกมาออกมาอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดว่ามันไม่ดีก็เลยไม่
ใช่
คือไม่ชอบที่จะไอแล้วมี
ใช่ใช่
ที่ไหนได้เสมหะมันเยอะเกิน
ใช่คือพอมาเรียนรู้จริงๆเราถึงเข้าใจว่าอะไรที่ร่างกายเรามันแย่เนี่ย
การเป็น
อาหารมันก็พยายามจะซ่อมเรา แต่เราดันไม่ชอบกินเห็นไหม
เพราะว่าเราไม่รู้
ใช่ก็เพราะว่าร่างกายเรามันสะสมแต่ของเคยเคยเคยตัวไงเราไม่รู้ว่าวิธีจะต้องเนี่ยเรามาเรียนเนี่ยเราอย่าครูถึงพยายามไม่อยากให้พวกเราเรียนเหมือนเหมือนทั่วไปเขาเรียนคำว่าไม่ได้แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสอะไรนะคะเพียงแต่ว่า เหมือนเรารู้อ่ะเรารู้ว่ามันเอาไปใช้ยังไงเราเลยพยายามจะถ่ายทอด
ใช่ใช่ เรายืนยัน
อืม
บอกว่าที่ไรเขาจะเรียนแค่ตามคัมภีร์แต่ว่าเราไปใช้ไม่จริงไม่ได้เลย
เขาเรียนตามตัวหนังสือเป๊ะ
ใช่
ใช่แต่แต่
เลย
อันนี้ที่นี่เรียนแล้วเอาไปรักษาคนได้จริง
อืม พอพอมันรู้ตามเนี้ยเสร็จเราตีไม่แตก นึกออกไหมคะเพราะว่าตอนที่เราอ่านเราอ่านหนังสือตอนไหน
ปล่อยหมาที่หมาไม่
คุณอ่านทุกเช้าไหม ไม่จะอ่านแต่ตอนใกล้สอบ
กรงแมวมันไป
อ๋อตาลีตาเหลือกท่องจำ
เลยปล่อยหมาเรา
อ่านกูเสาอยู่เด้อ
คอคอแค่โอ้ยด่านักศึกษาที่ไรคนลุกทุกทีเลย <laughs> ชัว ชัว ก็
ที่ไหนเรามอง
ก็เหมือนเราเร่งเร่งอ่านแล้วเรามันไม่ได้มันไม่ได้วิเคราะห์ มันแค่จำเอาไปสอบ แล้วพอสอบเสร็จสอบผ่านทิ้งเลย
เพราะว่ามันลากกรง
ไม่ได้ใช้แต่ถ้าพวกคุณมาเนี้ยทุกๆเดือน พวกคุณได้ใช้ไหม
มองเห็นหมามันจะออก
อย่างน้อยอะนะ
ลากกรงแมว
อย่างน้อยก็ยาถ่ายพวกคุณต้องจำได้ทุกคนอยู่แล้วว่าอะไรไปไหนไปไหนฉะนั้นอันเนี้ยเราจะบอกว่าลงทองมีฤทธิ์ไปในทางใดของธาตุปฐวีแล้วก็จะบอกว่า ทุกอวัยวะ
ทุกอวัยวะ
ใช่ ก็คือทุกอวัยวะของธาตุดินธาตุดินเนี่ยถ้าเทียบไข้ถ้าเทียบไข้นะคะอยู่ในคัมภีร์ฉันทศาสตร์นะ ถ้าเทียบไข้ก็คือ ตกถึงสันนิบาต นะคะอาการทั้งหมดที่แสดงออกมาเนี่ยถ้าเทียบไข้นะคะไข้ไข้ในคัมภีร์ฉันทศาสตร์เนาะ มีใครอ่านถึงแล้วบ้างใครขยันบ้าง ตกมาที่ไข้เนี่ยไข้เลย เลยมายี่สิบเก้าวัน นะคะมันเมื่อไหร่ที่มันตกลงมานี้เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าเลยมายี่สิบเก้าวันอ่ะปิตะมีกำลังกี่วัน
ปิตามีกำลังเจ็ดวัน
กี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่ไหมคะอ่าวาตะกี่วันคะ
มาตาอ่าสองวัน
สิบสองเสมหะมีกำลังกี่วัน อ่ารวมกันสิคะได้เท่าไหร่
เก้าวัน
เห็นไหม ยี่สิบเก้านะคะอันนี้ยี่สิบเก้าเนาะเนี่ยไอ้ยี่สิบเก้าเนี่ย พอเมื่อไหร่ตกสู่อันเนี้ยไอ้ตัวนี้ปิตะนี่มาจากไหน
น้ำดี
มาจากธาตุไหนของร่างกาย
มาจากมามาจากธาตุไฟ
นี่คือไฟสี่นะคะ ไฟสี่กองนะ อ่าตัวนี้มาจากไหน
มาจากลม
อาโปเอ้ย
วาโย
วายโย วายโยเท่าไหร่หกกองของเรานะคะ ตัวนี้มาจากไหน
เสมหะ
เสมหะนี้เขาไม่ได้รวมน้ำดีมันก็เลยเป็นสิบมาจากอาโปธาตุสิบสองนะคะ
อ๋อเขาไม่รวมน้ำดี
อืม เห็นไหมคะรวมกันมาปุ๊บได้ยี่สิบเก้าพอวันที่สามสิบตกถึง ตกถึงไหน ตกถึงไหนของเรา
ถึงปฐวีธาตุอะ
ปัตวี
ไม่ต้องเป็นสันนิบาตใช่ไหมสันนิบาตแล้วก็ค่อยไปลงปฐวี
ก็สันนิบาตนั่นแหละ
เป็นมหาสันนิบาต
สันนิบาตนี่แหละเริ่มตกถูกมันก็เริ่มแบบติดเชื้อแล้วไงมันก็จะมาลงมันมันลงมาข้างค้างเป็นปรเมหะที่ไหนล่ะก็ที่อวัยวะของเราไง ใช่ไหม
ลงธาตุดินแล้วลงธาตุดิน
ใช่แล้วถ้าเราไม่ถ่ายท้องเลยทุกวันทุกวัน
ธาตุดินก็พังหมดละ
ยังไง ถ่ายก็มาน้อยๆเร่งรีบไง โอ้ยถ่ายออกมาเอ้ยวันนี้ฉันถ่ายแล้วกินน้ำที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่ายออก แต่ถ่ายแค่ครั้งเดียว แต่คุณกินอะไรลงไปบ้าง ใช่ไหมคะ เรากินตามรสยาเก้ารสจริงๆไหมล่ะ
ไม่
เออแล้วเราจะบอกว่าเราทำอาหารเป็นยาได้ยังไงใช่ไหม ฮะ อะไรนะ
กินกาแฟทุกวัน
อ๋อเอากาแฟล้าง ไอ้นี่มันขี้โกง
น้ำตามเยอะ
เห็นไหม เอาถามจริงแล้วถามจริงแล้วกินน้ำตามได้ไหม
ๆได้
ไม่ได้
ได้
อย่ามาพูดว่าได้
ครูสั่งสองวันอยากกินได้
อืมอย่ามาพูดเลยว่าได้
กินได้
แล้วได้หน้าไม่เป็นอย่างนี้ละอารมณ์มันไม่ไม่ปิดไอหยกอย่างนี้หรอก
เพิ่งกินได้สองวัน
นี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่รีบกินน้ำกบเกลื่อนเลย
อันเนี้ย อืม อันเนี้ยพอตกถึงไข้สันนิบาตมันจะมีสันนิบาตนะสันนิบาตปะกังสันนิบาตโลหิตนะคะนั่นก็มีอะไรอีก ถ้าทำงานหนักมันก็ ใครเอาหนังสือเวทมาบ้างไหม
เอามาค่ะ
หนังสือเวทอยู่ในคัมภีร์สิทธิสาระสงเคราะห์ อยู่ในคัมภีร์สิทธิสาระสงเคราะห์เล่มหนึ่งนี่แหละเปิดไปสิทธิสาระสงเคราะห์
สิบ สิทธิสาระ
เออนี่ไงใครพาครูทำมั่วตัวอีกแล้วนี่พี่เอขอบคุณมาก วัตะ
หน้าไหนอ่ะ
สิบ อันนี้สิบสองนะคะอืม
ไม่เห็นมี
สิทธิคัมภีร์สิทธิสาระสงเคราะห์ เห็นไหม
ของบริษัทแล้วนี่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 แปดสิบสอง
อ่าเปิดไป
แปดสิบสอง
ในคัมภีร์สิทธิสาระสงเคราะห์มันจะมี การสันนิบาต ห้า เห็นไหมคะ เป็นเบญจเบญจสันนิบาตเห็นไหม ตัวนี้ นะคะ
แปดสิบสี่
หน้าแปดสิบสี่หน้าแปดสิบสี่ ดูนะคะดู ดูแต่ละตัวเอาใครจะอ่านให้ครูฟัง
ไหนคะ
หน้าแปดสิบสี่เอาข้อแรกเลย ข้อหนึ่งข้อหนึ่งกัน เบญจการ เอาเบญจการข้อหนึ่ง
อภิฆาตสันนิบาต
หนึ่ง อภิฆาตสันนิบาต บังเกิดด้วยอำนาจผู้อื่นเบียดเบียน มีทุบถองโบยตีเป็นต้น จึงมีอาการให้ปวดศีรษะ ดังต้องพิษอันใดอันหนึ่ง
อ่าพอก่อนพอก่อน
ไข้ลง
เห็นไหมคำว่าอภิฆาตสันนิบาตเกิดจากอะไร
การถูกกระทำถูกของโบยตี
มันจะใช่แค่ถูกทุบถองโบยตีไหม ถูกกระทำนี่ก็ถูกกระทำอะไรบ้าง
เบียดเบียน
เบียดเบียนทางไหน
ใจ
ร่างกาย
อ่าใช่เนี่ยไงถึงบอกว่าทำไมพฤติกรรมก่อโรคแปดประการถึงเจ็บป่วยอันเนี้ย เจ็บป่วยลงไปไหนมันก็ลงเอา ไปตรงนี้แหละ เมื่อไหร่ที่จิตเรามันทุกข์ทรมานหรือมันอะไรเนี่ยมันก็จะกระทบลงไปแล้วมันก็จะเกิดการเจ็บป่วยอันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะคะตกถึงธาตุดินนะตกถึงสันนิบาตมันก็จะเป็นอันนี้ สังเกตไหมอ่ะต่อไปข้อเดี๋ยวว่าพอพอตกไปตกตกไปเสร็จมีอาการยังไง
ปวด ปวดหัว
มาให้ลงท้อง
อ่า เครียดไง บางคนก็ปวดหัวเพราะว่าทำไมถึงปวดหัว
ศีรษะ
ความโกรธมันขึ้นหัวเส้น
ลมดัน
เส้นอัษฎากาศของเรา error มันดันไม่ขึ้นมันขึ้นแต่ลม
ปวดหัวนี่เกิดจากลมดันใช่ไหมคะ
ใช่ลมมันดันขึ้นเราเรียกว่า อันเนี้ยถ้าปวดหัวเนี่ยต้องดูว่า น้ำน้อยไหม
น้อย
ได้นอนไหม
ไม่ค่อยได้นอน
นั่นก็คือเช็คตัวเองพอเราเช็คตัวเองแล้วเราเติมน้ำลงไปแล้วมันไม่หายก็แสดงว่ามันเป็นที่ ธาตุลมในร่างกายของเรามันแปรปรวนคือมันมันสะสมมานาน
ที่ครูพูดมามันเป็น
มันสะสมมานาน นั่นแหละพอสะสมมานานปุ๊บมันก็จะ มีอาการนะคะ จะปวดหัวบางคนก็ลงท้องเคยเห็นไหมเครียดลงกระเพาะ
เคย
นั่นไง
เคยเป็น
อันเนี้ยอันนี้ก็เกิดจากสันนิบาตของไอ้ตัวนี้นะคะ แล้วบางคนก็
เป็นหมดเลยที่
ซึมเศร้า
อันนี้ไม่เป็น
เป็นเป็นดีล้นไงอันเนี้ยมันจะตกไปที่ไอ เบญจากการก็คือพวกการพิพิธการพิพัฒน์ที่เป็นดีล้นดีท้นดี รั่วดีซึมไปนะคะ มันจะเกิดได้หมดอันเนี้ยพวกเนี้ยเราสามารถเชื่อมโยงได้เลยแค่ การไม่ขับถ่าย ทำให้เราเจ็บป่วยได้
การไม่ขับถ่ายและอาการที่แสดงออก
แต่สุด
ทางอวัยวะธาตุดินของเรานะคะเราก็ไปควานหาว่า แม่เป็นโรคเบาหวาน เชื่อไหมเบาหวานเกิดจากความเครียด
เชื่อ
เชื่อค่ะ
อืม
เชื่อ
แล้ว อืมทีนี้ถ้าเราเลิกเครียดล่ะ นั่นแหละแล้วทำยังไงเราถึงจะเลิกเครียด
ก็ปล่อยวางช่างมันเถอะ
พูดง่ายเนาะคนตื่นมาตื่นมามันเจอแต่สิ่งรอบข้างที่มันกระทบเนี่ยมันเลิกไม่ได้นะ
ไงอ่ะ ไม่ให้ปล่อยวางให้ทำไงอ่ะ
ปรับพฤติกร รม
ต้องทำตามระบบก็คือปรับพฤติกรรมก่อโรคแปดประการให้ได้ นะคะก็คือต้องนอนอะไรก่อน
นอนไม่เกินสาม
สามทุ่มอืมแล้วก็กินอาหารให้เป็นเวลาอย่ากินอาหารดึกอย่าออกกำลังกายตอนกลางคืน
โอ้ส่วนมากเวลาเลิกงานเขาจะไปเขาฟิตเนสได้คู่
ใช่ไง
เป็นป่วยหมดเลย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหัวใจมันตื่นเต้นไง
ค่ะ
สังเกตไหมคะทำไมเราต้องให้ออกกำลังกายตอนเช้า เพราะว่าหัวใจเรามันได้สูบฉีดใช่ไหมมันจะกระปี้กระเป๋าใช่ไหมเราก็จะทำงานได้ทั้งวันทีนี้เราเหนื่อยล้าจากการทำงานทั้งวันแล้วเราก็ดันไปกระตุ้นหัวใจให้กระปี้กระเป๋าตอนกลางคืนอีก
อ้าวแล้วอย่างแล้วอย่างดูหนังดูซีรีส์มันตื่นเต้นอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละ เออก็นั่นแหละ
ไม่ไปออกกำลังกายแต่ไปนั่งดูหนังดูซีรีส์ล่ะ
เอ้ามันก็กระตุ้นไงก็อย่าลืมว่าหัวใจคือไฟละสัมละสายทำงาน
เราไม่ได้ออกกำลังกายไงคะ
อืม ออกออกหมดแหละออกหมดมันเชื่อมไปหมด
รีส์ตื่นเต้นสนุกมันก็
ก็ใช่เลือดเธอสูบฉีดไหมเลือดเลือดเธอสูบฉีดไหม
นี้เหมือนกัน
สูบฉีดดิเวลาเห็นผู้สาวผู้บ่าวเขาคุยกันเนี่ยพอไม่ได้ดึงใจนี่ทุบประโยคพั่วเลยอย่างเงี้ยเธอเนี่ยมันตัวดีอืม นะ
อันเนี้ยถ้าไม่ถามทุกคนก็จะไม่เข้าใจคิดว่าออกกำลังกายอย่างเดียว
ก็ทุกอย่าง
บางคนหนักกว่านั้นอีก
ดูซีรีส์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยเห็นไหม
เออ
ออกกำลังกายแต่
<laughs> ตูดตูดอันนี้ครูโอพูดนะครูไม่ได้พูด ครูโอเป็นคนพูด
คนออกกำลังกายกลางคืนอีกอาบน้ำกลางคืนอีกหลายรอบ
อืมใช่
ไปเอาอ่างลงอ่างอาบนวดอีก
นั่นไงแช่อ่างร้อนผิวมันร้อน
ไอไอศครีมหมดถังแล้วเหรอ
อยู่ทำไม อยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง
เดี๋ยวมันจะได้อภิฆาตสันนิบาต
โอ้ จริงๆเราต้องกินไอติมไปเรียนไปนะคะเราจะถึงมีความสุข
นี่นะว่าไอศกรีมหมดยัง
อ่ะอ่ะกลับมากลับมาเดี๋ยวจะไม่ได้สตูลงท้องสักที เห็นไหมเอาดูข้อสอง เมื่อกี้เมื่อกี้อภิฆาตแล้วใช่ไหมคะต่อมา
เราเคยตักให้แม่ตากินบ้างยังไอติม
ข้อสอง อภิวาราภัยสันนิบาต
อืม
บังเกิดด้วยความเพียรกระทำการงานและทรมานร่างกายมิวายเวลาหาความสุขมิได้
เห็นไหม อ่า
ต้น
อันนี้อภิวาลาภัยนะคะอภิวาลาภัยสันนิบาตอันนี้คือเกิดจากขยันเกิน ก็ชอบทำไง
ทำไปหูมือหูเวน
อืม โอ้ยแห่งคำคำแดดล่มลมตกยิ่งเอาใหญ่เลย
ใช่
ไม่ใช่แดดล่มลมแผ่ว
ของเราไม่ได้ว่าทำแค่เลยตอนเย็นเราทำจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ใช่
ค้างหมดเราไม่เลิกทำไง
ก็นี่ไงบ่หูเวทีลาลาตีไงก็แสดงว่าหูเวลาบ่หูมือบ่หูเมื่อโต
อืม นั่นแหละ ไอ้ตัวเนี้ยก็ทำให้ระบบเลือดของเรามีปัญหา ถ้าเราทำงานเกินเวลาไปปุ๊บเลือดที่มันต้องหลอดเลือดเราสมควรได้พักแล้วมันขยายตลอดเวลาใช่ไหมคะถ้ามันมากเกินไปมันขยายเกินไปสารอาหารมันไม่พอมันก็จะเป็นลมที่ทำให้หลอดเลือดของเราขยาย แล้วพอเราเติมสารอาหารลงไปเมื่อก่อนมันอยู่อย่างเงี้ย ทีนี้พอเติมสารอาหารลงไปแล้วมันย่อยยากไง มันเป็นไขมันโปรตีนมันก็ไอ้นี่มันกว้างมันก็สามารถเข้าได้ไงคะ ก็ไหลเข้ามาด้วยกันพอไหลเข้ามาเข้ากันปุ๊บไปตรวจเจาะเลือดไปโอ้เจอเลยคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมั่งละ น้ำตาลในเลือดสูงมั่งละ ความดันน้ำตาลในเลือดสูงแต่เป็นความดันตื่นมาสโลสเล ตื่นมาเหมือนคนไม่ได้นอนนอนทั้งคืนแต่เหมือนไม่ได้นอน มีใครเคยเป็นไหม
เป็น
อืม
เป็นหมดเลย
เสียชื่อหมดเนี่ยลูกศิษย์ครูต้องไม่เป็นนะต้องไม่เป็นเนี่ยเสียชื่อหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น ตอนนี้คือกำลังเรียนรู้
อาการแบบนี้แสดงว่าดื่มน้ำน้อย นะคะ เราอย่ากลัวว่าน้ำจะท่วมปอด คนที่เป็นโรคน้ำท่วมปอดเพราะไม่ขี้ไม่ใช่ว่าการดื่มน้ำแล้วทำให้เป็นน้ำท่วมปอด จำไว้คุณเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยแล้วนะถ้าไปบอกว่าอย่าดื่มน้ำมากเดี๋ยวน้ำท่วมปอดเดี๋ยวครูจะตีมือทุกคนเลยไปบอกนะคนไข้อย่างเงี้ยกินไปเยอะๆถ้าเขาจุกกินไปเลยค่ะให้มันอ้วกออกมาให้มันถ่ายออกมาแล้วเขาก็จะโล่งอาการน้ำท่วมปอดมันสะสมอยู่ไม่ได้นะคะ
น้ำส้มปอดเสมหะส้ม
จ้ะ
โรคพวกนี้คือพื้นฐานที่พวกเราต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะใช้จ่ายยานักศึกษาให้ได้ ถ้าจะเรียนเภสัช แต่ไม่รู้ว่าจะไปจ่ายให้ใครเราเรียนเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นเพื่ออะไรไปสอบเอาใบประกอบใช่ไหม แล้วคุณได้ใบประกอบมาเป็นไง
ใช้อะไรไม่ได้
ได้ใบค่ะ
ขายตรงไงไปขายตรงไง
โอ้ยขายตรงไม่ต้องเอาไปก็ได้
อืมเอ้าไม่ได้มันไม่ได้ up level ไม่คุยขี้โม้ไม่ได้
โอ้ยค่อยไปขายขี้คุยค่อยเดือนหนึ่งก็เป็นสองสามหมื่น
อืม อืมนะ
ค่อยตอนทำ
นี่ไงพอได้ใบมาแล้วไงไปให้ไปให้เขาเช่า คุณส่งเสริมให้คนขายยาเป็นมิจฉาชีพ คุณเป็น มิจฉาหรือเฉทยานแพทย์
มิจฉา
นั่นแหละ ผิดใช่ไหมผิดอะไร
จันยำ
ผิดศีลอะไร
กิจจรรยาบรรณไหน ข้อ
ผิดจรรยาบรรณหนึ่งแล้วผิดศีลอะไรอีก เบียดเบียนผู้อื่นผิดศีลอะไร
อื่น
ผิดศีลข้อหนึ่ง นะคะ
พูดถึงถ้าถ้าถ้านั่นกฎหมายเสร็จปุ๊บนี่ประเภทที่เอาใบไปวางนี่คือผิดหมดเลย
ใช่กฎหมายเขาถึงต้องมาจับเราไง ถึงต้องปรับไง ให้เราเข็ดขยาดแต่ไม่ <laughs> เงินใต้โต๊ะมันเยอะก็ต่อเลยค่ะโดนปรับก็ปรับไปไอ้นี่ก็ทำต่อไปใช่
ได้เยอะจ่ายเยอะ ยอมจ่าย
เห็นไหม เป็นหมอแล้วต้องละอายนะคะต้องมีฮิริโอตปะเรื่องพวกนี้ อยู่ที่นี่คุณลงทะเบียนแล้วคุณไม่อดตายหรอกแต่ตอนนี้คุณกำลังศึกษาอยู่แล้วอาจจะยังแบบถูๆไถๆคือมันอาจจะเพราะอะไรเพราะเราสร้างกรรมไว้เยอะไงอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราก็หาทางออกไงเราก็เป็นวนเป็นอ่างวนอยู่อย่างเงี้ย วนหาว่าเราจะทำอะไรถึงจะร่ำจะรวยแต่ต่อไปเนี้ย ถ้าคุณมาลงทะเบียนแล้วคุณมาช่วยอาจารย์ อันนี้ครูไม่ได้ ไม่ได้เชิญชวนนะ แต่ด้วยจิตสำนึกของเรา
ถูก
นะคะการเป็นนักเรียนเราต้องเชื่อครูบาอาจารย์ครูยังมาทุกเดือนแล้วพวกคุณ
บ่แมนบ่แมนบางเดือนคู่กับบอมา
ไม่ไม่มาเพราะว่าครูต้องอยู่ทางโน้นนะคะอย่าลืมว่า
เดือนแล้วไม่ได้มา สองข้าง
บางเดือนครูอ่าโอเคครูอาจจะพูดผิดว่าครูมาครูมาทุกครั้งที่ครูมีโอกาสมาอ่า เห็นไหมอ่าอ่า ทุกครั้งที่มีโอกาสมาอืมและถ้ามาไม่ได้ ครูก็มีตัวแทนของครูมา <laughs> เนี่ยนะ
แล้ว
นะคะเนี่ยตัวแทน
ให้มาพูดรู้ตัวยัง
เออ
คนเดไปนู่นแล้วกู
เอาเป็นตัวแทนสมัครตอนไหนอะ
นี่ไงเอาคุยกันก่อนจะรู้ตัวอีกคุยกันก่อน
พี่พี่โอเนี่ยนะคะพี่โอเนี่ยพี่โอบอกโอ้ยเรื่องเงินเนี่ยพี่โอบอกก็อยากได้แต่ถ้าให้วิ่งหาจนเหนื่อยจนไม่มีเวลาเสียสละพี่โอไม่เอา นะคะ
ไม่ไม่ได้อยากหาเพื่อตัวเองแล้วเบื่อขี้เกียจหาเงินหามาตลอดชีวิตแล้วถ้าให้มาทำเพื่อคนอื่นเอาแต่ถ้าให้หาเงินอยู่ตลอดไม่เอาละ
อืม เมื่อไหร่ที่เราไม่อยาก
จะได้
มันจะได้ เมื่อไหร่ที่เราอยากมันก็เหมือนหมาล่าเนื้อเป็นไงคะยิ่งวิ่งหามันยิ่งไปไกลแต่ถ้าเราเฉยๆเดี๋ยวก็ตุ่มชนเอา
เอาเนื้อล่อหมาวิ่งตามก้อนหน้า
งั้น
มันจะเป็นแบบนี้
นั่นแหละ อันนี้มันพูดเหมือน เหมือนว่าเราพูดเกินจริงนะคะแต่เรื่องพวกนี้มันเป็นอจินไตยแต่พวกคุณลงทะเบียนไว้แล้ว
ยิ่งหนีทุกข์ยิ่งทุกข์
พวกคุณลงทะเบียนไว้แล้วพวกคุณหนีไม่พ้นนะคะ
ถ้าบอกว่าเอามาเลยไม่หนีไม่รู้ไม่รู้
นอกจากคุณจะตายจากเราไป อันนี้ ครูไม่ได้เชิญชวนพวกคุณนะแต่พวกคุณมาลงทะเบียนกับอาจารย์พ่อไว้เองนะ คือตัวใครตัวมันนะคะ เรื่องนี้ครูไม่ขอรับผิดชอบกรรมร่วมนะคะ ถ้าลงทะเบียนแล้วไม่มาทำ ต่อให้ทำอะไรลงทุนยังไงว่าดีว่าแน่นอนเจ๊ง อันนี้ไม่ได้สาปแช่งนะอันนี้ครูพูดจริงๆ เพราะว่าเส้นทางของหมอคือทางเสียสละ
มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เจ็ดดี
นะคะ มันต้องเสียสละถ้าเราสละไปก่อนเดี๋ยวกรรมมันจะจัดสรรให้เราลงตัวแล้วเราก็จะหมุนจ่ายได้คล่องมือแล้วเราก็สามารถทำงานช่วยงานได้ไม่มีปัญหาอะไร
เวลา เลเวลของ
แต่ไม่รวยฮะ
เชื่อเรื่องนี้เรื่องนี้มันจะมาเอง
ใช่การเป็นหมอไม่มีทางรวยนะคะ นอกจากคุณมีวาสนาเก่า วาสนาเก่าพอบารมีคุณถึง เขาก็จะเปิดถุง
บอกว่าเป็นหมอแผนไทยอย่างเดียวป่ะ
ใช่ บารมีคุณถึงมันจะเปิดให้เรื่อยๆคำว่าวาสนาเก่าคือเมื่อไหร่ที่พอคุณได้มาพบสัตบุรุษคุณเจอแสงธรรม จากคุณไม่เคยถือศีลคุณก็หัดถือศีล จากคุณไม่เคยกินมังสวิรัติคุณก็เริ่มหัดกินเดี๋ยวบารมีมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างมันจะไปได้ดีเอง ไม่ได้ไม่ได้พูดให้ ให้ชวนเชื่อแต่ ทำเอาเองของใครของมันมันเป็นสัจจะนะคะพวกนี้ แต่ทุกครั้งที่เราขอ ขออะไรไปก็ช่าง ได้มาหรือไม่ได้มาถ้าคุณขอได้ไปคุณก็ต้องเอาคืนเท่านั้น อันนี้มันเป็นสัจจะมันเป็นวัฏจักรของโลกนะคะ โอเค เอามา อันนี้มันลงไปที่คัมภีร์ฉันทศาสตร์ตกไปที่สันนิบาตห้าประการเมื่อกี้อภิวาลาภัยคือการทรมานตัวเองใช่ไหมคะทำงานโจรลืมเวลาเวลา ทำงานเพลิน อย่าลืมว่าร่างกายมนุษย์ใช้ชีวิตตาม สุริยะและจันทรานะคะเมื่อไหร่ที่เวลาของสุริยันเราก็ต้องตื่นเมื่อไหร่ถึงเวลาจันทราเราก็ต้องดาวลงใช่ไหมคะแต่ถ้าเราถึงเวลา สุริยันเป็นไงคะ
หลับ
หลับไหล
เวลาจันทร์ตื่น
พอจันทราโอ้ยจะไปกินไหนดีโอ้ยจะไปเจอเพื่อนที่ไหนดีสามสี่ทุ่มห้าทุ่มบางทีก็สอดแจ้งจนถึงพรุ่งนี้เช้านะคะเนี่ยแหละเราใช้ชีวิตผิดเราก็จะป่วยอันนั้นเราต้องปรับกลับมา การไม่ทรมานตัวเองมันจะดีที่สุดนะคะ สอง สาม
สาม อภิสังคสันนิบาต บังเกิดด้วยขัดแค้นเคืองขุ่นอันใดอันหนึ่ง และให้เจ็บช้ำน้ำใจแล้วอาเจียนเป็นโลหิตออกมา
อ่าเห็นไหมคะ
แขน
อันนี้คือ
ขัดใจ
เมื่อไหร่ที่โกรธไง
กระอักเลือด
อยากได้ดังใจตัวเองไง จะสิเอาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บ่ให้สินอนลงเข่งคืบตีนอยู่เนี่ยเออชักแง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 กเงี้ย แล้วคนที่ตาขวางใครไม่ให้อะไรดังใจเนี่ยพวกเนี้ย เลือดแตกตลอดเวลาเม็ดเลือดมันแตกพอทีนี้เม็ดเลือดมันแตกตับเราทำงานหนักนะคะ เมื่อไหร่ที่เม็ดเลือดแตกปุ๊บ ตับเป็นเป็นโรงงานใหญ่ที่สร้างเลือดก็จริง เขาสร้างเลือดให้เราก็จริงนะคะ เมื่อไหร่ที่เราโมโหเราจะไม่หิว นึกออกไหม
คู่สวนบ่เมื่อเช้าเมื่อกี้นอนสวนบ่
จะสังเกตยังไงว่าเม็ดเลือดแตก
บ่กินข้าว
เม็ดเลือดแตกผิวเราร้อนค่ะมันจะแสบๆร้อนๆเลย
อ๋อ
หน้าเราก็จะแดงเราจะรู้สึก
อ๋อที่ คนที่โมโหแล้ว
ใช่
สั่น
เราจะรู้สึกกระหายน้ำ
แตกอยู่ในนี้แต่แต่เส้นสมองแตกไปเลย
อืม
ร้อนข้างในเหรอครับ
ใช่แต่ถ้าคนที่เม็ดเลือดขาวกินเม็ดเลือดแดงจะท้องอืด จะไม่มีแรงจะตาปือๆเชื่อมมัวน่ะไม่ใช่เชื่อมมึนน่ะเชื่อมมัวน่ะ จะเชื่อมมึนอะไรเงี้ยหมดแรงไม่คุยกับใครแต่ข้างในมันร้อน ข้างในเขามันร้อน ท้องเขาจะอืดตัวเขาจะเหลืองเข้าเหลืองเข้าเพราะเหลืองเพราะว่าสารบิลิรูบินมันเอิบอาบไปทั่วเส้นเอ็นของเขา ตรงเนี้ยเราต้องหัดสังเกตเพราะเราสังเกตเราจะเห็นคนมาอบรมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนเนี้ย เข้าข้างในคนนี้แสดงออกข้างนอกอารมณ์อ่ะเราจะจะรู้จะจะเห็นได้เลยมันจะชัดนะคะ
คุณคะปรึกษาหน่อย เมื่อเช้านี้ปวดตรงเนี้ยค่ะ ทีนี้พอสายๆมากินกาแฟกินแล้วมันเป็นมึนๆมึนๆนี่คือกับมึนกับมัวนี่มันอันไหนหนักกันคะ
มัวหนักกว่า มึนนี้มึนนี้ยังยังยังไม่ถึงกับขึ้นหัวถ้ามัวเมื่อไหร่คือลมความร้อนมันขึ้นหัวไปแล้ว พอมัวไปนานๆสักหน่อยมันจะหมดแรงแล้วมันจะปวดหัว นั่นแหละ ก็กินกาแฟเพราะเราอาจจะพักไม่พอกินกาแฟไป
ยาพอไปเข้าห้องน้ำก็เริ่ม
ค่ะอาการพวกนี้ไม่ยากก็กินน้ำไปเยอะๆกินน้ำไปเยอะๆคือเมื่อไหร่ที่มันมึนแสดงว่าหลอดเลือดเรามันยังไม่ขยาย มันยังมันยังนอนคือมันนอนแล้วบางทีเอ่อตัวมูกเขาเรียกว่าไอ้ตัวไขมันเนี่ยมันยังลอยอยู่ข้างในแล้วมันอุดไว้อยู่เรากระทุ้งให้มันออกโดยการดื่มน้ำอุ่นกระทุ้งไปให้ลมมันเคลื่อน แล้วถ้าถ้ายังไม่หายดื่มน้ำไม่หายก็ไปเดินเดินเสร็จก็เป่าปาก เป่าปากไป
มีพี่บางคนแบบว่ามีแบบความร้อนมันอยู่เงี้ยกระจุกกระหม่อม
ก็นั่นแหละ คือมันร้อนมากๆไงสังเกตไอ้จุดนี้คือจุดไปหุ้ยไงพลังงานรวมของเราพลังงานรวมของเราร้อนเพราะว่า มันเหลืออยู่ที่เดียวที่ต้องเก็บพลังงานเอาให้ลมมันได้เคลื่อนบ้างเพราะตรงอื่นมันอุดตันไปหมดแล้ว ยิ่งใครที่เป็นสโตรกใครที่เป็นไขมันในเส้นเลือดใครที่เป็นหัวใจเนี่ยจะจะร้อนตรงเนี้ยทุกวันเลย เพราะมันเหลือตรงเดียวที่ทำให้มันเคลื่อนหมุนได้ นั่นแหละ เราต้องสังเกต